แล้วนะฮะ วันนี้พี่ไก่ก็จะมาแนะนำเกมสล็อต Santa Gift ของค่าย Space Gaming ให้เพื่อนๆชมกันนะฮะ ว่ามีความพิเศษและโดดเด่นด้านไหนบ้าง พร้อมแล้วมาดูกันเลย หน้าตาของเกมนี้ออกแบบมาเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในช่วงคริสต์มาสและลุงซานต้ากำลังรอแจกโชคให้เพื่อนๆอยู่นะฮะ มาดูราคาเดิมพันของเกมนี้กัน เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ 2 บาท สูงสุดที่ 5,000 นะฮะ และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่ พี่ไก่เดิมพันอยู่ที่ bet 2 บาทนะฮะ สำหรับลักษณะของตัวเกมนี้จะมีแถว 3 แถวกับเพลา 5 เพลา ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆชนะรางวัลได้แบบง่ายๆ และยังมีโอกาสที่เพื่อนๆจะหมุนได้สัญลักษณ์โบนัสเพื่อเข้าไปเปิดกล่องของขวัญอีกด้วยนะฮะ และนี่คือโบนัสเปิดกล่องของขวัญของพี่ไก่นะฮะ ยิ่งเพื่อนๆเดิมพันมาก รางวัลโบนัสที่จะได้รับก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ สุดท้ายเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์หมุนฟรีของพี่ไก่นะฮะ ตอนนี้พี่ไก่ได้หมุนฟรี 10 รอบ การหมุนฟรี รางวัลชนะทั้งหมดก็จะคูณ 3 นะฮะ และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างเกม Santa Gift เกมสล็อตที่มีฟีเจอร์หมุนฟรีคูณ 3 และโบนัสเปิดกล่องของขวัญสุดคุ้ม ที่พี่ไก่นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองมาเล่นกันในวันนี้สำหรับใครที่อยาก